โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่คือคุณก๊อฟนะครับเผื่อใครจำไม่ได้ แล้วก็เหลือคุณเกม คุณคิดว่าคุณเกมจะมาตอนไหนครับ
เพลงที่สองครับ
ก็คิดว่าประมาณ7:40ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือคุณเกมนะครับ
ทำคลิป
หล่อเท่ทำสวัสดีครับ
มาถึงโรงแล้วนะคะ
แล้วทำไมมึงมานั่งเนี่ย คุณทำภาษาไทยเสร็จยังครับ
ฮะ
ทำภาษาไทยเสร็จยังครับ
ยังครับ
เสร็จยังครับภาษาไทย เย่
ดีโด
คุณกินอะไรครับ
สปาเกตตี้ครับ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วคุณล่ะครับ
กะเพราครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยแล้วผมอ่ะอ๋อคาโบนาร่านี่เอง
กะเพราโบราณ
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
อะไรอะอะไรนะก้อนอะไรอะ
ขี้
นั่นคุณกำลังทำอะไรอยู่น่ะทำอะไรอ่ะ
ครับตีครับ
เห็นไหมนะครูเขาสอนอยู่น่ะ ไม่เห็นเหรอ
ไหนวะ
ไหนวะไอ้เหี้ย
นั่นน่ะครูน่ะ นั่งนั่นน่ะ
ขาวนะ
เออ
เสื้อขาวเต็มห้องเลยงูเต็มห้องเลย
คุณคิดยังไงกับการที่ผมกลับมาทำคลิปครับ
แฟนตาสติ๊กครับ
คิดยังไงกับการที่ผมกลับมาทำคลิปครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
คิดยังไงกับการที่ผมกลับ <laughs> ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วนะครับ
หล่อเท่
เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว จะกลับบ้านนะครับ กลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บ้านใครครับ
บ้าน
บ้านมึงเนี่ยแหละ
บ้านมึง
คุณไม่มีบ้านอยู่อะครับ
ไม่มีครับผมเป็น
ใช่ครับ
homeless
โอเค
อยากงู
โว้ว อย่าทำกล้องตกลงไปนะ
ถ้าไม่ตกไปกูเครียดเลยนะ
แล้วกล้องจะเครียดบ่อย นั่นแหละครับใช่ไหม
ไหน
ด้านหน้าเลยอ่ะ แพ้ไหมแพ้ไหม จะได้ยินเลย
แล้วกูสูงคันเร่งด้วย
ใส่แมสด้วยไหมครับ ใส่แมสครับ
ครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้อง
ตึงตึงตึง
ตึง
อาโรด
ทุกคน